สวัสดีค่ะอาร์ตค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพอิสระนะคะ เนื่องจากตัวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องผมร่วงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำสีผมบ่อยค่ะ ก็จะเจอปัญหาว่าพวกแพ้สารเคมีบนหนังศีรษะเนี่ยเยอะมากเลย แล้วก็ผมร่วงเนื่องจากว่าเวลาเราสระเนี่ยผู้หญิงนะเวลาสระจะสังเกตเห็นว่าบางทีฝาท่อระบายน้ำก็มีผมหลุดร่วงเยอะนะคะ แล้วก็ตามพื้นกระเบื้องด้วยความที่พื้นกระเบื้องที่บ้านเป็นสีขาวยิ่งเห็นก็จะยิ่งเครียดว่าทำไมมันถึงร่วงเยอะขนาดนี้ เราก็เลยไปเจอ item ตัวหนึ่งค่ะ เป็น item สำหรับลดอาการผมร่วง แล้วก็เพิ่มผมใหม่ให้งอกขึ้นมาดกดำหนาขึ้น พอเขาเคลมเราก็เลยเอ๊ะลองไปอ่านว่ามันมีส่วนผสมของอะไรบ้าง เจ้า G&T Organic Serum ป้องกันผมร่วงตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเขาเนี่ยเป็นออร์แกนิกแท้นะคะ แล้วก็ไม่มีสารเคมีเลย ก็คือไม่มีพาราเบน ไม่มีซิลิโคน ไม่มีแอลกอฮอล์คือทุกอย่างฟรีหมด เราก็เลยสนใจ เพราะว่าเรากังวลว่าเกิดถ้าเราเอาอะไรมาหยดแล้วมันมีสารเคมีอยู่เนี่ย เราก็กังวลว่ามันจะร่วงเยอะกว่าเดิมกลัวจะแพ้ค่ะ ทีนี้ก็เลยได้อันนี้มาลองทีแรกลองใช้ไปขวดหนึ่งก่อนแล้ว ติดใจก็เรียนบอกตรงๆว่า ติดใจเลยซื้อขวดต่อๆไปมาใช้ ตอนนะใช้ ตัว G&T Organic ตัวนี้นะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ 2 อาทิตย์เนี่ยผมอะร่วงน้อยลงจริงๆ เพราะว่าเราสังเกตจากพื้นกระเบื้องในห้องน้ำเราที่มันเป็นสีขาวเนี่ยเราเห็นเลยว่ามันร่วงหลุดร่วงน้อยลงมากนะคะ วิธีใช้ของอาร์ตเนี่ยเวลาใช้ก็คือใช้หลังสระผม พอสระผมเสร็จเนี่ยเรียบร้อยผมหมาดอาร์ตก็จะไปหยดเจ้า G&T เซรั่มตัวเนี้ย เดี๋ยวอาร์ตลองให้เพื่อนๆลองดูเนื้อเซรั่มเขานะคะ เขาจะเป็นเนื้อเซรั่มที่ไม่หนัก คือบางคนกังวลว่าเอ๊ะพอเป็น oil เนี่ย กลัวว่าจะอุดตันหนังศีรษะ นี่นะคะ พอหยดเนี่ยเนื้อเซรั่มเขาเห็นไหมคะ ไม่หนักเนื้อไม่หนักนะคะ แล้วก็เวลาเราทาเนี่ยมันซึมเร็ว ไม่ใช่เนื้อ oil เป็นคล้ายๆ liquid ค่ะ แล้วเนี่ยเซรั่มมันจะซึมเร็วเข้าไปกับผิวเราเลยค่ะ เวลาหยดเนี่ย แล้วก็กลิ่นธรรมชาติมาก หอมอ่อนๆ คือบางยี่ห้อใช้แล้วมันกลิ่นมันฉุนมากแสบแสบหนังศีรษะอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่นแสบจมูกเลยอ่ะ เราก็เลยลองเอาตัวนี้มาใช้ ตัวนี้ข้อดีของเขานะคะ คือใช้แต้มเนี่ย สมมุติว่าเราหยดที่หนังศีรษะเนี่ยตามแสกลึกของเพื่อนๆนะคะ ที่มีอ่ะ อาร์ตลองหยดจากแสกลึกแล้วก็ลูกผมด้านหน้าเนี่ย คุณเชื่อไหมจากที่มันร่วงน้อยลง2อาทิตย์แรกเนี่ย ประมาณสัก3อาทิตย์หลังจากนั้นนะก็คือลูกผมขึ้นเต็มเลย แล้วมันก็ขึ้นเป็นเหมือนผู้หญิงที่ผมฟูๆอะ เพราะมันขึ้นมาชี้โดชี้เดเต็มไปหมด หลังๆก็เลยเริ่มเอามาใช้กับคิ้วด้วย คือไม่อุดตันคิ้ว บางทีเรามีปัญหาผู้หญิงเนี่ยเขียนคิ้ว แล้วมันจะมีปัญหาอุดตันตามคิ้วแล้วเกิดสิวถูกไหมคะ เจ้าตัวนี้เนี่ย ด้วยความที่โครง ใช้คำว่าโครงหน้าโครงกระดูกของคิ้วผู้หญิงแต่ละคนไม่เหมือนกันขนบางช่วงมันขึ้นไม่เท่ากันอาร์ตก็จะมาแต้มช่วงหัวคิ้วที่มันขึ้นไม่เท่ากันอย่างเงี้ยนะคะแต้มแต้มแต้มแล้วก็คือเช้าเย็นมันเราสังเกตได้เลยว่ามีขนคิ้วลายๆขึ้นมาจากที่มันไม่เคยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอคิ้วหัวคิ้วไม่เท่ากันเนี่ยเราสามารถเอาไปเพิ่มจุดที่เราขาดได้เลยใช้ง่ายมากแล้วก็ซึมเร็วมากไม่เหนอะหนะไม่มันไม่อุดตันเพิ่มแล้ว หัวก็ไม่ค่อยมีสิวค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้ยี่ห้ออื่นน่ะจะมีสิวขึ้นที่หนังศีรษะเราก็ไม่ชอบ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยปลอดภัยแล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วมั่นใจก็ แนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับ G&T เซรั่มตัวนี้ นี่อาใช้มาหลายขวดแล้ว กล้า confirm ขอบคุณค่ะ